อันนี้เดี๋ยวเราจะแกะแอปเปิลกันนะคะ โดยเริ่มจากการ ผ่า 4เท่าๆกันแบบนี้ นะคะ เสร็จ พอเราได้เป็น4ชิ้นแบบนี้นะคะ เราก็จะ ตัดอีกครั้งหนึ่งตรง ไส้มัน แบบนี้ ให้เราเอาฝั่งที่มัน เป็นส่วนที่มีเนื้อเยอะๆนะคะ เป็นฐานด้านล่างเราจะได้วางง่ายขึ้น เมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็หั่นเฉียง หรือถ้าเราไม่สะดวกเฉียงเหมือนตอนที่เราวาดนะคะ ให้หนูเกลาอันนี้ให้เป็นรูปใบไม้เลยก็ได้ลูก อ่ะ เดี๋ยวดูนะ เราจะสามารถที่จะเกลาได้เลย โดยที่เราใช้เป็นใบใหญ่แบบนี้ เพื่อ ให้เราได้มีพื้นที่เกลาเยอะๆนะคะ แล้วเราก็เกลาให้มันเป็นทรงใบไม้ที่เราต้องการได้เลย สติกเกอร์เอาออกนะคะ อันนี้เราจะได้เหลือพื้นที่เยอะๆนะคะ อันนี้ในกรณีที่เราฝึกทำให้เราทำเป็นใบใหญ่ไปก่อนได้เลย เราก็จะได้ทรงใบไม้ที่มันใหญ่แบบนี้นะคะ เราก็ มาลงในส่วนของเส้นกลางใบ นะคะ โดยที่ เรา มองหาจุดกึ่งกลางตรงนี้ ลากเส้นกลางใบมานิ้วโป้ง ชี้จับกลางประคองนางกดงานไว้นะคะ เสร็จแล้ว ลากมาเลยค่ะ มาทาง ปลายใบ โคนใหญ่ปลายเล็กนะคะ ตั้งมีด 90 องศา จากนั้น ให้เรา ตั้งมีด 45 องศาจาก 90 เอียงมา 45 เหมือนตอนที่เราวาดเลยลูก เราก็จะเซาะเส้น กลางตรงนี้ให้มันชัดขึ้นนะคะ แล้วเราก็มาเซาะออก ถ้าในกรณีที่เราเขี่ยไม่ออก ให้หนูกรีดลงไปรอย 90 หรือรอย 45 เพื่อให้มัน ดึงออกได้โดยที่ไม่ต้องเขี่ยมันหรือว่าฝืนนะคะ มันจะ ดึงออกแบบนี้ได้เลยนะคะ เอามีดจิ้มออกได้ ทีนี้ ส่วนของเส้นใบนะคะ ก็เหมือนกันให้เราเอียงมีด 45 องศา มาให้เกือบถึง ขอบใบนะคะ เอียงทั้งสอง เส้นเลย มันจะเอียงทั้งซ้าย เอียงทั้งขวา นะคะ ฉะนั้นตรงนี้ค่ะ เราจะ เซาะมันออกมาได้แบบนี้เลยนะคะ ทำทั้งสองข้างนะคะ เราก็ พยายามหมุนงาน มาหามือที่เราถนัด เราจะไม่ พยายามเอามือไปหางานนะคะ เราจะหมุนเอียงโดยใช้มือซ้ายเป็นตัวที่ บังคับชิ้นงานนะคะ ส่วนมือเราจะอยู่ที่เดิม แล้วก็ลาก ถ้าในกรณีที่มันติดแบบนี้ให้หนูกรีดลงไป ซ้ำรอยเดิมให้มันหลุดนะคะ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ ให้เรามาจับมีดแบบนี้นะคะ มือกำ แล้วก็ใช้นิ้วชี้ประคอง จากนั้นให้ เซาะระหว่าง กรีดลง แล้วก็กรีดลงนะคะ เซาะเข้าไปในระหว่าง เส้นใบ นะคะ แล้วก็ กรีดลงแบบนี้ ทำให้ครบทุกช่องเลยลูก ในส่วนของเส้น หยัก เมื่อเราทำเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนข้างนี้เช่นกันนะคะ ถ้าเราจับแบบนี้ไม่ถนัด ตรงนี้เราจะต้อง หมุน ชิ้นงานของเราเนี่ย ให้เราจับถนัด หรือจับมีดเหมือนเดิม โป้ง ชี้จับแล้วก็โค้ง เส้นขอบลงมาแบบนี้แล้วก็จับตัด โค้งลงมาลูก แล้วก็ตัด ถ้าไม่หลุดไปรอยเดิม อันนี้เราก็จะได้หน้าตางานเป็นแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเราลองมาดูข้างหลัง ถ้าในส่วนที่มันยังเป็นเหลี่ยมนะคะ ให้เราลบเหลี่ยมออก หน้าตาที่เราได้ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้จะชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ แบบนี้ก็